สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไลฟ์สดกันแบบไหนดีวันนี้ต้องตีนักเรียนนะคะ ขอไม้เรียวตีนักเรียน <laughs> นะคะ
<laughs>
อันนี้หนูจะชี้ให้เห็นผลเสียนะคะ วันนี้ต้องสอนกันขอเป็นคอร์สสอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ไม่ว่าเนาะ
ไม่ <laughs> ขออนุญาต <laughs>
ขออนุญาตตีนะ ทั้งคู่เลย เป็นนักเรียนทั้งคู่เลย <laughs> คืออย่างนี้นะคะ เหมือนตำราที่เขาบอกว่าให้สวดมนต์แล้วมุดน้ำ1 ครั้งผมจะดกดำนะอันนี้เข้าตำราหัวล้านเกินครู
ค่ะ <laughs>
<laughs> นะทีนี้มุดกี่ครั้งคะมุด 3 ครั้งนะคะมุด3
<laughs>
ครั้ง ปุ๋ย ทุกชนิดนะคะมันเป็นเคมีไม่ว่าแม้แต่ปุ๋ยชีวภาพนะคะแต่ถ้าเป็นปุ๋ยชีวภาพมันจะสลายตัวมันเองได้
ค่ะ
ปุ๋ยตัวนี้นะคะ1 กิโลต่อน้ำ200 ลิตรนะคะทีนี้เวลาเราให้น้ำพอชื้นนะคะ อันนี้มาดู พี่ดู อันนี้มันว่ายน้ำเลย ใช่ไหมคะอันนี้ว่ายน้ำเลยคือน้ำเยอะไปค่ะน้ำเยอะเยอะเยอะมาก ผลเสียของการเยอะมากคือสำลักน้ำใบกลางจะสั้นเห็นไหมคะ
อ๋อ
ถ้าใบกลางสั้นนี่คือระบบรากเสียนะคะ
อ๋อ
ระบบรากจะเสีย1ปุ๋ยเยอะเกินไปเข้มข้นเกินไปนะคะหมดเรากินอาหารน่ะเราใส่ข้าวนิดนึง แล้วเราใส่แกงถ้วยอย่างใหญ่เลยโบะ เราจะกินแกงแบบ อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยใช่ไหม ไม่สมดุลใช่ค่ะความสมดุลสำคัญมากเขาถึงบอกว่าปุ๋ยชนิดนี้นะคะ1 กิโลต่อน้ำ200 ลิตร
เพราะฉะนั้นอย่าง 30 ต้นเนี่ย เราจะใช้สักประมาณสักกี่กิโล
30 ต้นเนี่ยคือเมื่อผสมน้ำแล้วใช่ไหมคะมันเจือจางได้ระดับแล้ว
อือฮึ อือฮึ
เราจะลดเท่าไหร่แล้วแต่
อ๋อ
เราจะลดกี่ลิตรก็แล้วแต่แต่ตรงนั้นคือมันได้ละลาย
เท่ากัน ในน้ำเท่ากัน
ใช่ค่ะแต่อันเนี้ยเนี่ยน้ำเนี่ย กี่ลิตรไม่รู้ แต่ปุ๋ยเยอะกว่า มันก็เท่ากับว่าน้ำ20
อืม
ลิตร ปุ๋ย10 กิโลความเข้มข้นต่างกันละ นะคะกับปุ๋ย1 กิโลต่อน้ำ20 ลิตรต่อน้ำ200
อือฮึ
ลิตร
อือฮึ
นะคะ200 ลิตรเนี่ยมันก็พอดีพอดี ทีนี้เราจะลดมากลดน้อยเหมือนกับเราตักแกงกับข้าวผสมกันแบบพอดีพอดีแล้วเราจะกินเพิ่ม4
ค่ะ
จาน 5 จานแล้วแต่ท้องเราอิ่ม นะคะต้นไม้มันจะได้ระดับความเจือจางของมัน สมดุล
น้ำเนี่ยแค่พอชื้นเปียกอย่างนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคราว นี้พอเราให้น้ำเนี่ยเราให้น้ำบวกกับปุ๋ยที่มันสมดุลก็คือมันละลายแล้วนะคะคือมันละลายแล้ว นะก็คือ1กิโลต่อน้ำ200 ลิตรมันละลายออกมาเท่านี้แล้วแล้วมันก็ท่วมในระดับนี้เพราะฉะนั้นน้ำกับปุ๋ยที่เราใส่ มันก็จะสมดุลแล้ว แต่ถ้าเราแบบโรยลงไปเลยอย่างนี้เยอะๆอย่างนี้ไม่สมดุล <laughs> มันเยอะเกิน ถึงว่าก็ต้องตีแล้วต้องตี
เสีย
<laughs> ทีนี้ผลเสียนะคะคือระบบรากตอนนี้ ต้องปล่อยให้มันชื้นนะคะ การให้น้ำ อันนี้ว่ายน้ำเลย
สัก1 อาทิตย์เนาะค่อยลดอีก
ชื้นค่ะให้ชื้น
อืม
อย่าแฉะ นะคะถ้ากลับไปดูตอนที่สอนนะคะตอนที่เราอบรมกันนะ ให้ความชื้นแต่อย่าแฉะ นะคะห้ามแฉะเพราะถ้าแฉะปุ๊บระบบรากมันเสีย
อืม
นะคะเพราะถ้าเราให้น้ำปุ๊บมันลงฟุบ โอเค นะคะแล้วก็ดูถ้ามันชื้นถ้ามันไหลลงเร็วแสดงข้างล่างแห้งมาก แต่ถ้ามันขังอย่างนี้แสดงมันท่วมละ แล้วมันไปไม่ได้ด้วย นะคะมันดูด เพราะฉะนั้นเรื่องการให้น้ำการให้ปุ๋ยสำคัญมากค่ะรูทีนคือการทำสม่ำเสมอเป็นระบบ นะคะสม่ำเสมอเป็นระบบ
2 วันครั้ง
ค่ะ
2 วันครั้ง
คือ
หรือทุกวันก็ได้แต่น้อยๆ
ทุกวันก็ได้แต่ให้สมดุล นะคะให้ชื้น
อืม
ห้ามแฉะ ห้ามเปียกขนาดนี้ <laughs> มันชอบน้ำนะแต่มันไม่ชอบว่ายน้ำ <laughs> นะคะ ทีนี้ผลเสียของมันให้ดูจากยอดกลางอันตรายมากดูจากยอดกลางใบข้างล่างจะเหี่ยวเฉาไวจะเหลือง และถ้าเกิดว่า เขา ไม่เติบโตพอนะคะ ใบเขาเนี่ยง่ายๆเลยเขาจะแห้งกรอบ นะคะที่เห็นอันนี้คือแมลงดำหนามลงนะ ถ้าเห็นอย่างนี้คือต้องฉีดยานะคะนี่แมลงลงแมลงเจาะมันบินมามันก็เจาะมันวางไข่ ใบอินทผลัมเนี่ยมันมีอยู่2ชั้น มันเจาะเสร็จแล้วมันก็จะฝังไข่ไว้
ตรงกลาง
เป็นแมลงดำหนามนั่นแหละนั่นเราก็ฉีดต้องใช้ชนิดดูดซึม
ไอ้ที่เป็น
เหลืองๆอ่ะ
เหลืองๆไม่เป็นไรใช่ไหมฮะไอ้ที่เละเยอะๆอะ
ไอ้เหลืองๆไอ้เนี่ยที่รูปมาเนี่ยนี่ ลาน้ำค้าง
อ๋อ
สังเกตมาเดินตอนเช้าน้ำค้างเต็ม
คือหน้าน้ำค้างเช้านี่มันจะแบบเยอะมาก
ใช่ค่ะเนี่ยลาน้ำค้างอันนี้ลาน้ำค้างจับ ตัวนี้ก็คือเป็นไปตามอายุของเขานะคะอันนี้ไม่น่ากลัว แต่ใบพวกนี้จะไปไวต่อเมื่อระบบรากเขาเสีย เขาไม่ทำงานละเขาแก่ละเขาตายละ นะคะถามว่าตัดได้ไหมตัดได้ ตัดแค่นี้ นะคะไอ้ตรงที่มันยังเขียวอยู่ไม่ตัด คือถ้ายังเขียวอยู่ยังสดอยู่คือเขายังสามารถปรุงอาหารได้อยู่ เราก็ไม่ตัดเพราะการตัดหนึ่งใบเท่ากับทำลายหนึ่งราก ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ผลพวงมาจากรากของมันเข้าด้วย แล้วก็เชื้อราจับปลายความสมดุลเข้ามาไม่ถึง นะคะดูดมาไม่ถึง เพราะนั้นนี่คือตัดออกนะคะตัดออกแล้วก็รอให้เขาแห้งสิ่งที่จะต้องตามด่วนเลยก็คือ ยาฆ่าเชื้อรา นะคะ ตามพอน้ำแห้งปุ๊บเนี่ยตามเลยก็คือคาร์เบนาซิมแล้วก็โพพาโมคาบ
ค่ะ
นะคะยาตามเลยยาตามด่วนเลย ใบเดิมมันยาว แต่ใบใหม่สั้นเนี่ย ใบนู้นอะสั้น แล้วถ้าเกิดใบกลางนู้นสั้นลงไปอีกสั้นลงไปอีก ต้นนี้ก็คือโรครากเน่าโคนเน่าเล่นละ โอกาสแทงจั่นอาจจะไม่มีตลอดชีวิต ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรอต่อไปก็คือรอหน่อของเขา นะคะรอหน่อของเขาพอหน่อของเขาขึ้นมาแทนปุ๊บเราก็ปล่อยต้นแม่ให้ตายไป เอาหน่อเขาได้ คืออินทผลัมถ้าเราหมั่นสังเกตนะคะการสูญเสียจะยากมาก แต่ถ้าไม่เข้าใจก็สูญเสียเพราะเราไม่เข้าใจ
<laughs>
<laughs> ตีเลย
ปกติลูกชายดูแลแม่มาเลยรั้นไปหน่อย <laughs>
ใช่ไหม แม่มาบอกลุยเลยใช่ไหม <laughs> นะคะคือเรื่องปุ๋ยเรื่องยาตามระบบ นะคะตามระบบ อันนี้ เยอะเยอะเยอะมากเลยนะคะอีกตัวหนึ่งที่จะต้องช่วยเขา ก็คือยิบซ้ำไปทำให้ดินร่วนซุยมันไปปรุงดิน นะคะยิบซ้ำใส่ได้ใส่
น่าจะเอามานี่ยังไม่ได้ใช้เลยตัวนี้
ค่ะ นั่นตัวนั้นอ่ะสำคัญใช้ได้เลย
น้ำรดนี่ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ยใส่ไปกับน้ำเลยเนี่ยโรยไปให้มันก็ซึมไป
อืม
มันจะช่วยให้
ถ้างั้นพรุ่งนี้เช้าจัดเลย
ทะลุทะลวง นะคะ จัดเลยค่ะจัดเลย
แล้วใส่ยังไงก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ นี่มันจะแทงจั่นนะเนี่ย
หนึ่งถุงนี่
จริงๆแล้วอายุของเขาเนี่ยเขาแทงจั่นแล้วนะ เพราะว่า
อืม
ยโส
เนาะที่ดูในคลิปเมื่อกี้
กับเนี่ยรุ่นเดียวกันแทงจั่นแล้วค่ะ เพราะเขาต้องตามระบบเลยถ้าตามระบบปุ๊บแทงจั่นเลย
แต่นี่รู้สึกจะ หน่อนี่ขึ้นหลายต้นเลย
ถ้าหน่อขึ้นก็มันหักออกพอเขาอยู่ในช่วงที่เขาจะนั่นได้ใช่ไหมเขาก็จะออกคือหน่อเขาจะขึ้นด้านล่างแต่จั่นเขาจะขึ้นออกจากซอกข้างในก็ฝากไว้นะคะให้คิดนะคะสเต็ปนะคะ
หน่อห้อยออกเลย <laughs>
<laughs> อย่าดื้ออย่างนี้นะคะอย่าดื้อนะ
อย่าดื้อนะคะ
อย่าดื้อนะคะว่าอีกอย่างหนึ่งต้องติดต่อนะคะลงในกลุ่มนะคะถ่ายภาพลงในกลุ่ม
ค่ะ เนี่ยบอกให้ทำนะทำให้หน่อยทำให้หน่อยเพราะว่าอยู่กรุงเทพอันนี้อยู่
สังหรณ์ นะคะ
ไม่อะไรเลยอ่ะ
<laughs> คือสังหรณ์ใจตั้งแต่เห็นถ่ายคลิปเดินแล้วเอ๊ะทำไมใบเป็นอย่างนี้ มันถ่ายลงไปนะคะอีจะเห็นถ้าผิดปกติปุ๊บทันทีค่ะมาได้จะมาทันทีเลยนะ
ต้นนั้นแหละที่ คุณอิทบอกว่าให้ฉีดยาเร่งด่วนนั่นแหละที่ลูกไปดึงออกมา
ก็ ค่ะ ก็ นะคะฝากให้คิดนะคะทุกอย่างเลยถ้ามีปัญหาปุ๊บติดต่อลงในกลุ่มทันทีนี่คือข้อดีของการมีกลุ่มนะคะข้อดีของการมีกลุ่มเวลาเรามีอะไรสงสัยปุ๊บหนึ่งเราถามในกลุ่มนะคะแก้ไขช่วยเหลือกันทันท่วงที
โอ้หลายต้นนะยอด ไม่สูง
นะคะก็ฝากไว้นะคะสวัสดีค่ะ
สักอาทิตย์